เมนสังสมานันลงมาครับแล้วฝั่งซ้ายเป็นต้นชูรัตน์แล้วแดนหน้าอย่างนี้นะครับโอ้โหลิขิต ยืนเอกสิทธิ์ยกเก้าอี้เองเลยปกติไม่เคยยกเอง น่าจะยาวๆแหละวันนี้นะคุณกี้นะ ส่วนทางด้านเสียแปงมูสดตอนนี้คว้าสามแต้ม เต่าพร้อมแล้วลูกนี้มาเลยเรียบร้อย
โอ้สาธรจุนเสริม
นี่ครับจอมยุทธชอลิ้วเฮียงครับโอ้โหวันนี้ยิงโชว์บอสส่งเลยมาดูต่อศูนย์ปาสักบอลข้างหลังนะ
เอาละครับ
บอลมาที่ป๊อปมงคล
ป๊อปมงคลลึกไปถึงเจ้าตองตองจังหวะนี้ ยังพลิกไม่ได้แล้วก็แล้วก็ตองปล่อยให้ เล่นหนึ่งสองแล้วครับตุ้มแล้วก็
เรียบร้อยครับโอ้โห เท้าสู่เท้าครับ pass and move ครับโอ้โหดูครับไล่มาจากข้างหลังเลยนะ
ใช่ครับ
ต้นชูรัตน์ต้นคูณมุสรา มาที่โกเมน
ไปที่เจ้าตอง
ออกไปที่ลิขิตออกไปที่ตองตบมา โดนเจ็ดตัวเลยนะครับโอ้โห
โอเคมาดูกันต่อไปกันต่อ
ต้นชูรัตน์ว่าไงสับซ้ายโอ้โหต้นกลับมาแล้ว สองนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็เจ้าต้นชูรัตน์ฟอร์มตกมากเลยครับ นัดนี้มาแล้วครับอเล็กซานโดรซาโตสมราครับอัมที่อิสราเอลเชสุวรรณ ยังไงครับเคาะมาที่ป๊อบมงคล ป๊อบมงคลออกขวาลงอาแล้วขวาอาพีจีเรียบร้อยโอ้ยยังอยู่ครับธีรพงษ์เซฟไม่ได้ บอลช่วงตุลา
ยัง
ช่วงวันปิยะวันปิยะ ยี่ยี่ห้ายี่หกตุลาสองวันจบ
มาดูจังหวะนี้
อ่ะจังหวะนี้ก่อน
เกียรติให้มาที่ปานศักดิ์แล้วก็
เรียบ
แล้วก็
โอ้โห ได้ครับปานศักดิ์ว่าไงปานศักดิ์แทงมาฝั่งขวาหลุดแล้วหลุดแล้วป๊อบมงคลแทงมาอิสราเอลชัยสุวรรณเรียบร้อย
อิดแล้วก็อิสเรศชัยสุวรรณ
วันสู่เกมได้แล้วครับไล่มาหนึ่งประตูต่อ
สอง
มาแล้ว
แล้วก็เป็นอิสระสันโต
บอลออกมาที่ต้นคูณอ่ะไม่ใช่ขออภัยครับต้นคูณยัดมาที่ต้นชูรัตน์ใส่ขวาได้ไหมใส่แล้วลูกนี้ยังไงซ้ำไม่ได้อเล็กซานโดรซาโตสครับบอลที่ป๊อบมงคลป๊อบมงคลกระโดดขึ้นมาครับบอลอยู่ที่ต้นคูณสดาให้มาจอนี้เทิดเกียรติเก็บจังหวะสองได้บอลมาที่ขวาพิจีเทิดเกียรติออกมาปานศักดิ์แล้วก็อิสราเอลเรียบร้อย
อิด
อิสราเอล
ชัยสุวรรณ
นี่ครับโอ้โหดาวสโลประจำทีมครับโอ้โหถามเลยว่า ทำไมท่านเทิดเกียรติไม่ชวนชนวีเล่นนะครับชนเทิดเกียรติตอบว่ามีอิสราเอลแล้วผมไม่ต้องมีชนวีก็ได้ดูปอมงคลบีบออกมาที่โกเมนอาแล้วครับโกเมนโดนทางด้านเทิดเกียรติโอ้โหดูเทิดเกียรติเทิดเกียรติมาแล้วเทิดเกียรติแทงบอลเก่งมากแล้วแทงลูกนี้เทิดเกียรติบุญเอาบอลมา ยัดมาเทิดเกียรติได้ไปเรียบร้อ เรียบร้อย
อินและแกอินแกเป็นคนโทรไปตามผมนะมึงมาดูมึงมาดูกูมึงมาดูมึงมาดู
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหสามลูกแล้วนะคุณกี้
โอ้ โห
สามลูกแล้วครับดูตลอดไหม
ดูตลอดครับ
ดูตลอดนะผมก็ดูตลอดนะ รายการล่าสุดตกมาตาย
ครับแล้วก็มีแต่คนอยากเตะแล้วครับสนามดีๆมาดูจังหวะนี้กันต่อนะครับเทิดเกียรติ
นั่นแหละ ไปแล้ว ขวาอดิศรออกมาเทิดเกียรติเทิดเกียรติบุตเติมยังไงครับเทิดเกียรติยิ้มลูกนี้ที่ตีซ้ายโอ้โห
ซ้ายเอียงเอียงจริงๆ
แกต้องขวาเอียงเอียงกับบอลซ้ายนี่โอ้มีปัญหาเลยครับ ออกมาที่ตั้นชูรสหรือว่าต้นชูรัตครับเคาะมาที่แม็กซาเมตปั่นลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหเป็นสูตรครับดอกนี้ครับแม็กซาเมตยิงแบบนิ่งๆเลยครับเรียบร้อย
เนี่ยครับ
เอาละครับตีเสมอได้แล้วครับเป็นสามต่อสามครับอูจ่าสไปโดนบังนะเมื่อสักครู่นี้นะ เคาะไปที่โกเมน โกเมนแทงมาที่ลิกิตอาแล้วครับเทพเทวาบทแล้วครับเพราะว่าสภาพร่างกายนี่เหนือกว่าแน่นอนยังไงสาธรดูเกบังดูเกบังเรียบร้อย
Go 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 go
ลูกเก่งสาธรจุดเสิร์ฟแล้วครับบังบังแล้วหักข้อดอกนี่ครับโอ้โหเห็นตั้งแต่เด็กยันโตอยู่ไม่ได้แล้วครับอิสราเอลต้องลงมาเลยครับ ปล่อยสาธรฉายได้ยังไง นะลูกนี้นะ
ลูกลักษณะนี้มีอยู่สองคนนะครับที่ชอบทำนะพี่
มีใครบ้าง
มีคนหนึ่งก็ชนวีนะ
อ่าใช่ใช่บังบังแล้วหักเอาโหแล้วในประตูนาทีบาปด้วยครับหาตะตะติดตะโนแล้ว บ้านเราพี่น้องเรา อย่างนี้ยังไงครับโกเมนอ่าแล้วครับโอ้โหเสียบอลด้านกลางจังหวะนี้ยังไงยังไงครับออกมาไม่ ได้ครับโอ้โห โอ้โหสุดๆอิสราเอลเชสวันยังไงครับไม่ผ่านทางหน้าตัวคุสราแล้วจังหวะนี้ยังไงเสร็จปาสักโอ้โห ปาสักออกมาที่โกเมนสังสมานันท์ออกมาที่สาธรจุเสริมอีกครั้ง สาธรให้มาที่
เหียงศักดิ์ชัย
ยัดลูกนี้ได้ไหม
ยังติดอยู่
อูต้องชมทางด้านเทพเทวานนะครับกล้ากล้าใช้ทางด้านศักดิ์ชัยแล้วก็กล้าให้โอกาสผู้เล่นทุกคนที่มาวันนี้นะคุณบักคุยเสียก
ต้นคูบุษรา
ยังไง ยัดขวาเอาแล้วงานงอกงานงอกอิสราเอลเรียบร้อย
เนี่ยครับเป็นทางด้านของอิสราเอลชัยสุวรรณ
นี่ครับตีเสมอได้แล้วครับโอ้ไปพลาดในทางด้านสามประการ แนวรุกอย่างอิสราเอลมงคลแล้ว
อเล็กซานโดรซันโตส
สุมารมาครับโอ้เรียบร้อยเลยครับตีเสมอเป็น
สี่ประตูต่อสี่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้มันอีกแล้วครับครึ่งเวลาหลังครับพี่น้องครับ
เอาละครับกลับเข้าสู่เกม
โอ้โห เทียบที่สายอยู่นะครับคู่ต่อสู้อย่างสิงห์สนามตอนนี้นะครับ จั่วบุรีเอ็นเอ็นยกเบียร์นะครับอย่าง ชายุทธยังไง
เอามาแล้วครับลูนี่ชันยุทธชันยุทธแล้วก็
บัง ชายุทธลูกนี้ ยังไงผู้สินว่าที่บอลทั้งคู่ เข้ามือสไป นำ สี่หนึ่ง แต่ว่าจบ สี่สี่
นั่นนะ พูดขนาดนี้แล้วยังเฉย
หรือว่า
ตัดชุด
สิริศักดิ์เฮ้ยโอ้ยอุ้ยทางสามเหลี่ยมนิดเดียวครับต้นชูรันครับโอ้โหแล้วก็ ดูครับจังหวะนี้ ยัดเข้ามาโอ้โหเต็มหัวแต่ว่าข้ามคาน ยังไงโกเมนมาแล้วเรียบโอ้ยังอยู่ครับโอ้โหปานศักดิ์ไม่เน้นยืดเน้นยก <laughs> ยังไงอาแล้วครับสาธรสาธรมาแล้วได้ไหมสาธรโอ้โหปานศักดิ์แข็งโปกปานศักดิ์ยังเก๋าเลยครับ สาธรออกมาโกเมนอาแล้วครับเลือกแล้วเลือกแล้วยิง ได้ไหมโอ้ ไม่ได้ครับข้ามคาน โอ้โห ซิตี้กับซิตี้เถอะวะนี่มีทุกจังหวะเลย
Big point
ยังไง ลูกนี้ปั่นมองโอ้ยจับสไปโอ้โหสไปจับแบบนี้สุธาพรไม่ต้องมานะครับฝากถึงสุธาพรด้วยนะครับ
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษแล้วครับเมื่อกี้ถ้าไม่โดนมือนี้โดนหัวแล้วนะ
โอ้โห แน่นอนฮะยัดมาซ้ายเรียบร้อยโอ้โห ตันชูรสครับยิงลูกนี้ครับซ้ายคาร์ลอสโชว์บักคอยเสียกเลยครับเอาแล้ว ไม่มีมีคอมเมนต์อะไรไหม คู่นี้มันมากเขาลืมคอมเมนต์กันบอกผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอะ ยังไงครับได้ไหมยัดมาเรียบร้อยโอ้ โย
พี่แล้ว
โอ้โห อิสราเอลครับ เมื่อกี้ห้าสี่ผ่านไปสิบวินาทีห้าเท่า เหลือเชื่อ
โอ้
คิด ยกมาที่ตันชูรส ออกฝั่งซ้ายครับมาที่เควินเดอบอล ให้มาที่โกเมน แล้วก็หมดเวลาครับนาทีสุดท้ายอัดกันสองเป็นโอ้โหบิ๊กแมตช์คู่นี้ครับโอ้โหห้ากะโหลก
Big match big point big moment
สุดยอดครับเสมอกันที่
ห้าประตูต่อห้า
อุ้ยเดือดมากเลยแล้วก็สนุกนี่ครับจบเกมนะคุณกี้ดูสิเห็นไหม
โอ้โห นี่ครับเป็นภาพที่เป็นภาพเหมือน
จบเกมไม่มีอะไรเลยครับ ในเกมอัดกันอย่างมันครับแต่ว่าจบเกมไม่มีอะไรเลยครับโอ้โห
เหมือนไม่มีอะไรเกิด
สุดยอดนี่คือความเป็นมือ